โคตรสุด อิโนอุเอะ โชว์เหนือเลื่อนรุ่นถลุง ฟูลตัน ถึงน็อกยก แปด กระชากแชมป์โลก การแข่งขันศึกกำปั้นโลกระหว่าง คูบอย สตีเฟน ฟูลตัน แชมป์โลกสหรัฐพบกับ มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะ ผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นที่สังเวียนอาริอาเกะอารีนา ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไฟต์นี้ยอดนักชกขวัญใจอันดับหนึ่งเจ้าถิ่นสละเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทสี่สถาบันเลื่อนรุ่นเพื่อมาท้าชิงแชมป์กับสตีเฟน ฟูลตันเจ้าของแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทสองสถาบัน ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ เปิดฉากมายกแรกนาโอยะ อิโนอุเอะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาคุมจังหวะปล่อยหมัดแยบเล่นงานอยู่วงนอกขณะที่สตีเฟน ฟูลตันยังไม่ผลีผลามเน้นตั้งการ์ดรัดกุมแล้วปล่อยหมัดสวนเป็นระยะเกมดำเนินมาถึงยกที่สามแชมป์โลกเปลี่ยนแผนมาเดินลุยออกหมัดหนักๆเล่นงานแต่นาโอยะ อิโนอุเอะก็ไม่ออกอาการมีหมัดแยบขวาสวนตอบโต้และมีหมัดซ้ายหนักๆดักสวน เข้าสู่ยกที่เจ็ดนักชกเจ้าถิ่นออกมาเปิดเกมบู๊เดินเร็วมากขึ้นปล่อยหมัดแยบขวาโจมตีต่อเนื่องก่อนทิ้งหมัดซ้ายทำเอาสตีเฟน ฟูลตันถึงกับต้องถอยติดเชือกก่อนจะพลิกหนีเอาตัวรอดมาได้ยกแปดเริ่มยกมาไม่นานกำปั้นเจ้าถิ่นได้จังหวะดักปล่อยขวาเข้าปลายคางทำเอาแชมป์โลกถึงกับเซก่อนตามซ้ำด้วยหมัดซ้ายเข้าหน้าเต็มๆส่งหงายท้องลงไปกองให้กรรมการนับถึงแปดจากนั้นเป็นโอกาสทองของนาโอยะที่เดินหน้าไล่ถลุงจนกรรมการต้องเข้ายุติการชกในที่สุดทำให้นาโอยะ อิโนอุเอะเป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ด้วยเวลา หนึ่งนาที สิบสี่ วินาทีของยกที่ แปด คว้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทสองสถาบัน ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ มาครองพร้อมทั้งสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลก สี่ รุ่นในเส้นทางอาชีพและทำสถิติชนะรวด ยี่สิบห้า ไฟต์ชนะน็อก ยี่สิบสอง ครั้งและไม่เคยแพ้ใคร